สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องทางเดินทางดินกลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างทิศ ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปดูแปลงที่ดินนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นฤดูฝนครับ คุณผู้ชมครับแปลงที่ดินแปลงนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ อยู่ใกล้กับวัดถ้ำเขาวงเพียง700เมตรเท่านั้นครับวิวเขาสวยงามครับอยู่กับธรรมชาติครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เคยเดินทางมาท่องเที่ยวในตัวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับจะเข้าใจได้ว่าที่วัดถ้ำเขาวงนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของตัวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ หากเข้ามาเที่ยวช่วงหน้าหนาวหรือหน้าฝนนะครับก็จะมีทะเลหมอกสวยๆอยู่กับธรรมชาติอากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราลองไปชมรายละเอียดแปลงที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่ามีความน่าสนใจอย่างไร มีความสวยงามขนาดไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเมื่อคุณผู้ชมเดินทางมาที่วัดถ้ำเขาวงนะครับคุณผู้ชมสามารถมาได้2เส้นทางนะครับ ส่วนแปลงที่ดินแปลงนี้จะเข้าในช่องทางแรกนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ มีทางแยกเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านในนะครับ มีวิวเขาให้ดูตลอดเส้นทางนะครับสวยงามมากครับ จากจุดแยกนะครับถนนดำเข้ามายังหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเพียง500เมตรเท่านั้นครับซึ่งไม่ไกลมากนะครับคุณผู้ชมครับ ระหว่างทางมีวิว360องศาให้ดูทุกทิศทางเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบวิวเขานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นนางฟ้าอีกหนึ่งแปลงครับ คุณผู้ชมครับคลองน้ำที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นจุดแรกอยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ คลองนี้นะครับยาวตลอดแนวนะครับตั้งแต่หน้าแปลงที่ดิน ถึงหลังแปลงที่ดินนะครับเป็นเขตคันแดนด้านข้างของแปลงที่ดินแปลงนี้ครับคุณผู้ชมครับ เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นส.3 กับไม่มีใบปนกันครับ อยู่ใกล้กับวัดถ้ำเขาวงเพียง700 เมตรเท่านั้นครับ จำนวน10 ไร่กว่าครับ ขายเหมาราคา 2,500,000 บาทครับต่อรองได้ ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ โทร 065-583-8853 ครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่สนใจแปลงที่ดินวิวเขานะครับแปลงนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับถือว่าเป็นนางฟ้าอีกหนึ่งแปลงนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับทางด้านเจ้าของได้ทำเป็นไร่มันสำปะหลังไว้นะครับบริเวณโดยรอบแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นวิวเขาทั้งหมดนะครับ360 องศา เขตแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับด้านข้างนะครับอยู่ติดชายเขานะครับ อีกฝั่งหนึ่งของริมแดนแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นคลองน้ำนะครับด้านข้างด้านหน้าถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้มีด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับ คุณผู้ชมครับที่ดิน10 กว่าไร่แปลงนี้นะครับผมได้ทำการรางวัดเป็น3แนวเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ หน้ากว้างแปลงที่ดินแปลงนี้ติดถนนคอนกรีต145 เมตรครับ ด้านลึกแนวชายเขาแปลงที่ดินแปลงนี้218 เมตรครับ ด้านลึกแนวคลองน้ำตลอดแนว280 เมตรครับ พื้นที่ทั้งหมดจำนวน10 ไร่กว่าครับแปลงที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ส่วนเรื่องไฟฟ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ เดินไฟฟ้าเข้ามาโดยประมาณไม่เกิน500 เมตรนะครับคุณผู้ชม น้ำอุปโภคบริโภคไว้ใช้สอยนะครับ มีสระน้ำอยู่ทางด้าน ท้ายแปลงที่ดินนะครับใกล้ๆริมห้วยน้ำครับ มีสระน้ำนะครับที่ดินแปลงนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับวัดถ้ำเขาวงเพียง700 เมตรนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแปลงที่ดินอย่าลืมนะครับโทรมาติดต่อสอบถามต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ทำไว้อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับโทร 065-583-8853 ครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่สะดวกโทรทางไลน์พูดคุยทางไลน์ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับก่อนจากกันไปนะครับผมมีคลิปแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะมานำเสนอสิ่งดีๆแปลงที่ดินใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้รับชมและติดตามอีกนะครับ วัดถ้ำเขาวงห่างจากที่ดินแปลงนี้700 เมตรครับ แก่นมะกรูดห่างจากที่ดินแปลงนี้35 กิโลเมตรครับ ตลาดซาวไห่ห่างจากที่ดินแปลงนี้7 กิโลเมตรครับ โรงพยาบาลบ้านไร่ห่างจากที่ดินแปลงนี้8 กิโลเมตรครับ วันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ